คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาละครับผมนะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะอยู่กันกับ Fortune Tiger เช่นเดิมนะครับเพื่อนนะสล็อตเสืออ้วนจากค่าย pg นั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมาพร้อมกับทุน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเพื่อนนะ เออก็จัดกันไป เจ็ดพันห้าร้อย นะวันนี้ ลองกันไปเลยนะเออฝากกันไปด้วยนะเพื่อนนะกับช่องของผมนะเฮียหมีฟรีสปินนะ วี หนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะ กดแล้วก็ไปกันเลยนะ มาพร้อมกับทุน เจ็ดพันห้าร้อย แต่ไม่ได้จะเล่นหมดนี่หรอกนะเออเอาเก็บไว้เล่นหลายๆเกมนะเพื่อนนะเล่นหมดก็ตายกันพอดี เอาแค่ ห้าพันห้าร้อย ข้างหลังนี่พอไหมเออยังไงอะจัดไปเลยแปดสิบทีนะ ปิดเทอร์โบไปก่อนนะเพื่อนนะปล่อยมันไหลไปก่อนนะ ฝากกลุ่มโบนัสไทม์ไว้ด้วยนะเพื่อนนะเออลิงก์ด้านบนเลยนะครับผมนะตามที่ขึ้นให้เลยนะแอดหมีหกเก้านะกลุ่มเฮียหมีแจกของนะตามเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะเพื่อน จัดไปจัดไปนะอ่ะ เออขอรบกวนเพื่อนๆเข้ามาแล้วไม่แปะลิงก์จากภายนอกนะเออเดี๋ยวไลน์มันจะเข้ามาตรวจแล้วมันจะบินนะเพื่อนนะกลุ่มจะบินเอานะอ่ะ จัดไปรัวๆกดเทอร์โบเข้าไปซิ่งเข้าไปเอา หน้า หน้าเขินไปดิเออ ช่วงนี้ไม่ค่อยเอาอ่ะเพื่อน จัดไปดิเนี่ยเออ ใครเล่นไม่แตกไงไม่รู้นะแต่ของผมมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะเออเนี่ยนะ ของผมมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะเออของใครเล่นใครแตกไม่แตกไม่รู้นะ ของผมปกติดีนะเพื่อนนะ เต็มแผง แอ๊กแอ๊ก ว้าวนะ เออของผมปกติดีนะเพื่อนแตกแบบแอ๊กแอ๊กอยู่นะ ยังแตกดีอยู่นะเออ pg เงินรางวัล super mega ไปดิ super mega ไปดิเออทำไมเหรอ หยุดไปก่อนหยุดไปก่อนบวกมาเท่าไหร่ บวกมาแปดร้อยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยละกันนะ ขึ้นไปเลยที่สามสิบบาทนะเพื่อน เออ หมุนไปกันเลยนะเพื่อนนะ จัดให้ทั้งทองคำจัดให้ทั้งซองอ่างเปาเต็มแผงนะเพื่อนนะ แตกไม่มีกักนะเพื่อนเออถึงมันจะแข็งไปหน่อยเถอะช่วงสิ้นเดือนนะแต่มันก็ยังเอาอยู่ เอออยู่ที่ช่วงเวลาเราเล่นนะเพื่อนนะเออเราจะไปเล่นถูกช่วงที่มันแตกหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพื่อนๆผมก็เล่นตามโบนัสตามที่แจกให้ในกลุ่มนะก็ไปดูกันได้นะเพื่อนนะขอรบกวนไม่แปะลิงก์จากภายนอกก็พอนะเพื่อนนะมันจะบินเอาแค่นั้นแหละเออเพราะมันเคยไปแล้วหนึ่งรอบนะจ้า จัดไปจัดไปบางทีลิงก์เป็นไวรัสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนนะเออกลุ่มพังไปหมด ขอลบละกันนะเออถ้าใครแปะลิงก์จากนอกกลุ่มมานะขอลบออกเลยละกันนะครับผมเอายังไง โอ้โห จัดไปเน้นๆ คูณตัวซิ่งเข้าไปนะ เออใครบอกเสือไม่แตกช่วงนี้นะ ยังเอาอยู่นะเพื่อนนะ แต่เข้ายากไปหน่อยแต่ยังได้อยู่อ่าอยู่ที่คุณเล่นช่วงไหนแค่นั้นแหละคุณเล่นช่วงเวลาไหนอ่ะ คุณมาเล่น bonus time ของผมได้นะผมจัดให้ได้ตลอดนะผม ผมก็ตามโบนัสตลอดอ่ะเพื่อนก็ดูดิ หกร้อยพัน ธรรมดานะเพื่อนแอ๊กแอ๊กไปก็แตกรัวๆอยู่นะก็ดูได้จากคลิปเก่าๆผมนะเล่นตามช่วงเวลา bonus time ตลอดนะ เออ ฝากกันไว้ด้วยนะ จัดไป ไหลไปยังไง เอากลับมาเท่าทุนซะแล้วนะ กลับมาเท่าทุนซะแล้ว มันก็ยังแตกดีอยู่นะเพื่อนนะ ไอ้กอดอกหรือเปล่ายังไม่กอด ทุน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะวันนี้ ขอแตะหมื่นละกัน ขอแตะหมื่นละกัน ใครบอกพี่เขาไม่แจกขอแตะหมื่นละกันอ่าโดดรัวๆว่ะ โดดรัวๆใครบอกเสือไม่แจกนะเพื่อน อ่ะ เหลือจะเชื่อ จัดไปเก้าร้อย หอมหอมอ่ะ เออ จัดไปเก้าร้อยหอมหอมนะเพื่อน ตัวซิ่งตัวซิ่ง หมดรอบไป แปดพันสามร้อย เอ้าเท่าเดิมเลยนี่ฮะ บวกมาห้าร้อยเท่าเดิมเลยเนี่ย จัดไปที่สี่สิบบาทนะเพื่อนนะ พันทีเลยไหมเอาเบาใจเย็นก่อนนะแปดสิบทีก็พอนะเพื่อน ปั่นไปเรื่อยๆนะ จัดก้อนทองรัวๆนะเพื่อนนะ ใครบอกมันเข้ายากนะเพื่อน เออลิงก์เล่นเกมใต้คอมเมนต์นะเออใครอยากแตกเยอะๆตามผมมาเล่นได้นะเพื่อนเออของผมปกติดีทุกอย่างแค่นั้นแหละบอกให้นะ จัดไปเรื่อยๆ เนี่ยถึงเบ็ดแพงมันก็ยังไม่ ขาดทุนเข้าเนื้อนะเพื่อนนะมันก็ทรงๆอยู่ประมาณนี้นะมันก็ทรงบวกอ่ะ มันก็ทรงบวกอ่ะถึงแม้ว่ามันจะแข็งแค่ไหนผมก็ทรงบวกมาแอ๊กแอ๊กกับเพื่อนนะ เออว่ะ ไม่อยากจะเท่หรอก เนี่ยหมุนเกลือรัวๆยาวๆแล้วปิดเทอร์โบไปก่อนแล้วเดินเบาไปก่อนเริ่มเอากูละ นะ รีบแตกรีบถอนนะเพื่อนนะอย่าไปเล่นนานนะอย่าไปอยู่นานนะ นั่งนานนะก็โดนพี่เขาตบได้นะ แต่วันนี้แม่ง จะโดดรัวจัดอะเอออารมณ์ดีจัดนะ ซิ่งเกินไอเสือโง่อะ แต่จะโดดอีกแล้วเอาอีกแล้วดูดิสามทีแล้วนะ โดดยับยับว่ะเพื่อนผมบอกเลยนะ เสือโง่โดดยับยับอะเป็นไง ใครที่บอกว่าไม่แตกไม่โดดนะเพื่อนนะ จัดได้เลยเน้นๆนะผมโดดไปสามทีแล้วนะครับผมเออแต่รอบเมื่อกี้ไม่เข้านะแต่สองทีแรกนี่แตกเต็มแตกเต็มนะเพื่อนนะ จัดไปอีกสองร้อยหูยวายรัวๆว่ะ วายรัวๆว่ะลงทุกแถวว่ะเพื่อนดูดิ ลงให้ลุ้นทุกแถวดูมาตลอดมาตลอดเจง โอ้โหดู มาได้ตลอดจัดไปอีก ดาวกระจาย โอ้ยไหลกลับมาเท่าทุนแล้วนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เดือดเกินอะไรกลับมาเท่าทุนแล้วอ่ะ บวกไปไม่ยอมถอนอีกแล้วเหรอ มันไม่ใช่ว่ามันไม่แตกแต่อยู่ที่ว่าคุณแตกแล้วคุณไม่ยอมพอมันก็เลยเอาของคุณไปนะเพื่อน เออมันก็แตกเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มึงไม่หยุดเอง เนี่ยตัวอย่างก็มีให้ดู แตกแล้วทำไมไม่ถอนเอาไปอีกแปดสิบทีไป เออ เอาไปอีกแปดสิบทีไป แตกอีกสักทีนะไม่แตกนี่แบบไม่แตกผมก็แตกแล้วนะเพื่อนเออ เมื่อกี้มันบวกมาแล้วก็ไม่ยอมถอนแล้วก็เป็นยังไงแล้วก็ซัดกันไปเออโดนไปละพันหนึ่งอ่า อ่า ตัวอย่างก็มีให้เห็นนะ เออไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะเพื่อนนะ ไอ้กอดอกใส่รัวๆว่ะ โดดไปสามทีแล้ววันเนี้ย นะ โดดรัวสามทีติดขออีกทีได้ไหม เนี่ยอีกห้าสิบทีเนี่ยขออีกทีได้ไหมขอโดดอีกทีได้ไหม โดดให้ผมอีกทีได้ไหม โอ้โหอย่าบอกนะว่าโดนไอเสือสั่งสอนอีกแล้วอะ โดนสั่งสอนอีกแล้วเหรอเนี่ยบอกไม่จำได้ให้ถอนได้ให้ถอน บอกไม่จำนะเออ อ๋อไหลลงรัวๆแล้วทีเนี้ย ทีนี้ไหลลงรัวๆก้อนทองมาอันนั้นมาอะไรมาอันนี้มาอันนู้นมาไม่ถอน เอ้ยรู้เรื่องนะทีเนี้ยไหลลงรัวๆครับผม แบบนี้คือเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ลุ้นดวงเอาเท่านั้นนะเพื่อนมันไหลลงรัวๆแล้วว่ะ หมดหมดช่วงแตกไปแล้วว่ะเออเกินหมดเร็วเกิน อ๋ออ๋อ หมดเร็วเกิน โว้เกินไปอ่ะ ขออีกสักทีไป โดดมาอีกสักทีไป โอ้พอขึ้น bet ห้าสิบแล้วทรงขึ้น bet ห้าสิบแล้วทรงยาวนะเพื่อนนะโดนไปสามพันห้านะ เชียร์ขึ้นมาห้าสิบแม่งเอาผมเฉยอ่ะ เป็นสี่สิบดีอยู่แล้วนะเพื่อน แตกไม่ยอมถอนนะเออ จะแตะหมื่นอยู่แล้วกะจะเอาหมื่นแล้วค่อยถอนไงเป็นยังไงอ่ะเหลืออยู่สี่พันนะจบข่าวไม่ได้ถอนโดนตบเรียบร้อยแห้งตายเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ มันไม่ใช่ว่าไม่แตกนะแต่แตกแล้วไม่ยอมถอนเองนะเพื่อนนะเออตั้งหลายรอบนะโดดไปตั้งสามสี่ทีนะ เออโบนงโบนัสเข้าเป็นไม่รู้กี่รอบกี่รอบนะเพื่อนนะอยากจะเอาให้มันขึ้นหมื่นละเป็นไงล่ะเรียบร้อยนะเพื่อนนะแตกพ่ายนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะเฮียหมีฟรีสปิน วี หนึ่ง วี สอง วี สาม แล้วก็น้องใหม่ล่าสุด วี สี่ บาคาร่าสายฟ้านะเพื่อนนะ เออตัวอย่างก็มีให้เห็นกันแล้วนะอย่าไปทำตามนะ เออนักสู้ทั้งหลายนะ เออช่วงนี้มันแข็งจัดนะเพื่อนผมบอกเลยอย่าไปทำตามนะแต่มันก็แตกเหมือนเดิมนะเพื่อนนะใครเล่นที่ไหนไม่แตกนะตามมาเล่นที่เดียวกับผมได้นะเพื่อนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะแตกดีแตกเน้นแตกหนักรัวๆเลยเหลือเกินนะเออลิงก์ใต้คอมเมนต์นะตามเข้ามาเล่นกันได้นะเพื่อนนะ หรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสตามนะเพื่อนนะเออมีสูตรมีอะไรแจกเยอะแยะมากมายนะเพื่อนนะกลุ่มเฮมิแจกของนะตามที่ขึ้นไว้ให้บนขวาเลยนะแอดมีหกเก้านะกลุ่มเฮมิแจกของนะเข้ามาดูแล้วจะรู้ว่ามีของดีนะเพื่อนนะอ่ะฝากกันไว้ด้วยนะลิงก์เข้ากลุ่มใต้คอมเมนต์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะอยากให้ผมเล่นเกมไหนเกมอะไรนะคอมเมนต์เข้ามากันได้นะตอบหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะจัดให้ได้ทุกท่านนะตอนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า